สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมนนี่บ้านมีสุข วันนี้ผมพาทุกคนมาดูบ้านเดี่ยวอีกหนึ่งหลังนะครับ ที่เพิ่งรีโนเวทเสร็จใหม่ๆนะครับ อยู่ในโครงการหมู่บ้านเพชรวัฒนะเลียบคลองประปานะครับ สามารถทะลุสรงประภาดอนเมืองได้ สามารถทะลุ ถนนแจ้งวัฒนะได้นะครับ location ตรงนี้บอกเลยว่ามีศักยภาพสูงมากนะครับ อยู่ ถ้าพูดง่ายๆ ก็คืออยู่หลังเมืองทองธานีเลยนะครับ สามารถทะลุไปได้ห่างเราเนี่ยจะมาประมาณ สอง กิโลนะครับถึงเมืองทองธานีนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรีวิวภายในนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องใกล้จะถึง หนึ่งพัน sub แล้วนะครับ มา ถนนหน้าบ้านนะครับ กว้างประมาณ หก เมตร อันนี้คือถนนทางเข้า นะครับ ซึ่งบ้านเนี่ยเอาจริงๆมันมีสองหลังนะครับ ที่ ตอนนี้ประกาศขายอยู่ก็คือมีหลังนี้นะครับ แล้วก็หลังนู้น ซึ่งฟังก์ชันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ พื้นที่เท่ากันเลย นะแล้วห้องนอนก็มีเท่ากันนะครับ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดนะครับ พื้นที่ ห้าสิบ ตารางวาเท่ากัน พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสามสิบสอง ตารางเมตรเท่ากันเลยนะครับ แล้วค่าส่วนกลางก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่า ใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว ใครที่กำลังมองหาบ้านไว้เป็นของขวัญให้กับตัวเองกับครอบครัวอย่างนี้นะครับ สามารถดู ตัวเลือกบ้านหลังนี้เอาไว้เป็น เขาเรียกอะไรว่าเอาไว้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ อ่ะมาเข้ามาในตัวบ้านนะครับ สามารถจอดรถยนต์ได้สองคันนะ ตรงนี้คันหนึ่งนะครับ ตรงนี้คันหนึ่ง หลังคานะครับ ต่อเติมมาให้แล้วนะ หลังคาโรงจอดรถนะครับ ยาวมาถึงรั้วหน้าบ้านเลยนะครับ ตรงนี้สามารถเอารถมอเตอร์ไซค์เข้าไปจอดได้สองคันนะ ใครที่มีบิ๊กบงบิ๊กไบค์อย่างเงี้ยนะครับ สามารถจอดได้เนาะ มอเตอร์ไซค์คันเล็กก็จอดได้ นะครับ นี่ แล้วตรงนี้นะครับ เดินเข้ามา จะมีพื้นที่สีเขียวด้วยนะ ปลูกหญ้าเป็นเป็นเป็นหญ้าจริงด้วยนะครับ รั้วก็จะเป็นรั้วสไลด์เปิดแบบนี้นะครับ เราเปิดปิดสไลด์แบบนี้เลยนะ แล้วก็อีกอย่างก็คือเนี่ยทุกเสาไฟฟ้ามันจะมีกล้องแบบนี้ให้นะครับ เป็นกล้อง ซี ซี ที วี นะ ระบบรักษาความปลอดภัยก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ มา เดินมา ข้างๆตรงนี้นะครับ จะเป็นเนี่ยพื้นที่สีเขียวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งปั๊มแทงไว้นอกบ้านแบบนี้ แท้งเก็บน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตรนะครับ ปั๊มก็จะซ่อนไว้อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ติดตั้งเอาไว้นอกบ้านก็จะไม่มีเสียงดังรบกวน การใช้ชีวิตในตัวบ้านของเรานะครับ เวลาปั๊มอัตโนมัติมันทำงานเนาะ มาเราเดินเข้ามาครับ ก็จะเจอกับห้องโถงก่อนเลย ห้องโถงจะอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถตกแต่งได้หลากหลาย ฝั่งนี้สามารถเอาทีวีมาวางได้นะครับ ฝั่งนี้เอาโซฟามาเป็นห้องนั่งเล่นรับแขกได้นะครับ ส่วนโซนทางด้านนู้นนะครับ สามารถเอา โต๊ะกินข้าววางได้นะครับ เป็นชุดนั่งสี่คนหกคนแปดคนได้สบายๆ พื้นที่กว้างนะครับ อ่า ก็จะมีหน้าต่างกระจกแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เปิดระบายอากาศได้ทั้งหมดเลยนะ มันจะทำให้ตัวบ้านค่อนข้างโปร่งและก็เย็นนะครับ ลมเข้าตัวบ้านได้ ได้เยอะนะ เลี้ยวมานะครับ จากห้องโถงจะเจอห้องน้ำห้องแรกอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำฟังก์ชันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่างล้างหน้าล้างมือ ฝักบัวนะครับ เตรียมระบบไฟติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้ สามารถติดเพิ่มได้นะครับ โถสุขภัณฑ์ก็จะเป็นของใหม่แบบนี้นะครับ แล้วก็ซีลพลาสติกเอาไว้ให้ด้วยนะครับ กันฝุ่นกันรอยเนาะ ประมาณนี้ ห้องครัวนะครับ เดินถัดมาจากห้องน้ำก็จะเจอกับห้องครัว ห้องครัวมีเคาน์เตอร์บาร์ให้เรียบร้อยนะครับ อ่างซิงค์ล้างจานแบบนี้นะครับ จะอยู่ใกล้ๆหน้าต่างเลยนะเวลาล้างก็จะแบบว่าความชื้นก็จะถูกระบายออก ไล่ความชื้นง่ายนะครับ เพราะว่ามันมีแบบว่าใกล้หน้าต่างเนาะ <coughs> อ่าก็จะแบบว่า เราล้างอะไรเสร็จก็จะให้มันก็จะแห้งง่ายเนาะประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับอ่าเอาถังแก๊สตั้งด้านล่างได้นะครับ เจาะรูร้อยสายเตาแก๊สให้ขึ้นมาแล้วตรงนี้นะครับ หรือจะใช้เป็นเตาไฟฟ้าก็ได้มีปลั๊กให้แบบนี้เลย นะครับ อ่าอันนี้คือสำหรับเคาน์เตอร์ครัวนะ อ่าเบรกเกอร์ไฟแบบ safety cut นะครับ ติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ถัดเข้ามานะครับ ฝั่งนี้สามารถ วางเอ่อเป็นพวกแบบตู้เย็นได้นะครับ หรือว่าจะเอาเป็นแบบเครื่องซักผงซักผ้าก็ได้เนาะ มันเป็นโซนที่สามารถใช้สอยได้อย่างอเนกประสงค์นะครับ และมีหน้าต่างหนึ่งบานมองทะลุออกไปเห็นหน้าบ้านได้อย่างชัดเจนนะครับ ในโซนนี้นะ แบบนี้นะครับ ใช้เป็นโซนซักล้างก็ได้เนาะ ส่วนตรงนี้เราสามารถเปิดประตูทะลุออกมาหลังบ้านได้นะครับ <coughs> นี่เห็นไหมก็จะสามารถเดินทะลุออกไปฝั่งนู้นได้ นะครับ ตรงนี้สามารถใช้เป็นโซนซักล้างนอกบ้านได้เช่นกันนะครับ เอาเครื่องซักผ้าตั้งตรงนี้ก็ได้ ท่อน้ำดีน้ำเสียมีให้นะครับ ปลั๊กไฟก็มีแบบนี้นะ อ่า สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือมุมมองจาก ด้านหลังของบ้านนะครับ มีหน้าต่างบานเกล็ดแบบนี้ให้หนึ่งบานนะครับสำหรับหลังบ้าน มา ต่อมานะครับ ถัดจากห้องครัวก็จะเป็นห้องนอนห้องแรกที่อยู่ชั้นล่าง ห้องนอนห้องแรก อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถใช้เป็นห้องทำงานก็ได้ ห้องอเนกประสงค์อะไรต่างๆ สามารถใช้งานได้อย่าง อเนกประสงค์เนาะ มันจะใช้เป็นห้องนอนของผู้สูงอายุก็ได้ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายอายุเยอะๆ เดินขึ้นบันไดไม่ไหว ก็ใช้ห้องนี้เป็นห้องพักท่านได้นะครับ สามารถวางเตียง king size ได้เลยนะ ฝั่งนี้ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งก็วางได้นะครับ มีหน้าต่างระบายอากาศสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นหน้าต่างบานใหญ่มองทะลุออกไปเห็นหน้าบ้านได้อย่างชัดเจนนะครับ ไฟก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใคร ที่แบบ ไม่อยากเดินขึ้นชั้นสองเนาะเวลาเข้าห้องนอนเนี้ยก็ใช้ห้องนี้ได้นะครับ ห้องเก็บของใต้บันไดก็มีนะครับ มีให้ติดไฟให้ด้วยนะ สามารถเก็บไม้กวาดไม้ถูพื้นได้นะครับ แบบนี้นะ ก็จะเป็น ประมาณนี้คือชั้นล่างนะครับ ฟังก์ชันประมาณนี้เลย อ่าชั้นสองนะครับบันไดอ่าบันไดก็จะเป็นราวเหล็กแข็งแรงทนทานแบบนี้นะครับ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก นะก็จะเป็นขั้นบันไดก็จะเป็นไม้แบบนี้สวยๆเงาๆเลยนะครับ เดินขึ้นมานี่แข็งแรงมากไม่มียวบยาบเลยนะ อ่ะแล้วก็เลี้ยวขึ้นมานิดหนึ่งตรงนี้นะครับ บันไดนะครับ เราเดินขึ้นมามุมมองตรงบันไดก็จะเป็นประมาณนี้ มีกระจกรับแสงสองบานใหญ่ๆนะครับ หน้าต่างระบายอากาศสองบานเป็นบานกระทุ้งนะครับ สามารถเปิดดันออกไปข้างนอกแบบนี้ได้นะครับ อันนี้คือ ส่วนของบันไดนะครับ พอขึ้นบันไดมาปุ๊บเนี่ยข้างหน้าบันไดก็จะเป็นห้องน้ำ นะครับ ห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องน้ำอยู่โซนกลางบ้านนะครับ จะแชร์ระหว่างสองห้องนี้ นะครับ เวลาจะใช้ห้องน้ำสองห้องนี้ก็ออกมาใช้ห้องนี้ได้นะครับ <coughs> ฟังก์ชันจะประมาณนี้นะครับ แยกโซนอาบน้ำให้นะครับ มีหน้าต่างระบายอากาศเป็นบานกระทุ้งหนึ่งบานตรงนี้นะครับ พื้นเล่นระดับนิดนึงนะครับ น้ำจะได้ไม่ขังข้างบนนะ มันจะได้ไหลลงไปสู่ท่อระบายน้ำตรงนู้นได้ นะครับ อันนี้คือห้องน้ำ ถัดจากห้องน้ำมาก็จะเป็นห้องนอนห้องแรกนะครับ ห้องนี้จะอยู่โซนหลังบ้านนะครับ เป็น เป็นห้องน้ำไอเป็นห้องนอนที่อยู่ข้างห้องน้ำตรงนี้นะครับ สามารถเดินทะลุออกมาตรงนี้ได้ จะใช้เป็นห้องพระก็ได้นะ หรือจะใช้เป็นห้องนอนลูกห้องนอนเด็กนี้ก็ได้นะครับ วางเตียงสามฟุตห้าฟุตได้นะ ประมาณนี้นะครับ พื้นเป็นลามิเนตลายไม้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีหน้าต่างระบายอากาศ หนึ่งบานตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งบานตรงนี้ ฝั่งนี้จะเป็นบานกระทุ้งนะครับ เปิดออกไปข้างนอกแบบนี้ ห้องนอนห้องที่สองนะครับ จะอยู่ถัดกันมาข้างๆตรงนี้นะครับ ห้องนอนห้องที่สองตรงนี้จะอยู่โซนหน้าบ้าน แบบนี้เลยนะครับ วางเตียงสามฟุตห้าฟุตได้ อ่า walk in closet เข้ามาก็ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็ติดทีวีอย่างเงี้ย ฝั่งนี้ก็หัวเตียง นอนดูทีวีในในห้องอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่าตู้เสื้อผ้าก็เอาไว้ฝั่งนี้ได้ นะครับ เวลาเรา อาบน้ำอาบอะไรเสร็จเข้าห้องมาปุ๊บก็มาแต่งตัวตรงนี้อย่างนี้ได้นะครับ มีหน้าต่างบานกระทุ้งตรงนี้หนึ่งบาน ตรงนี้หนึ่งบาน แล้วก็จะมี ประตูกระจกบานใหญ่นะครับ ที่จะเปิด ทะลุออกมาตรงระเบียงแบบนี้ได้นะครับ ระเบียงก็มีความกว้างมากนะครับ มีความกว้างเนี่ยจากตัวบ้านออกไปหาตรงเนี้ยก็ประมาณเมตรครึ่งนะครับ สามารถเอาโต๊ะเก้าอี้มาโยกมานั่งจิบชาจิบกาแฟชิวๆตรงระเบียงได้นะครับ แล้วเย็นมากตรงระเบียงบอกเลยนี่แล้วลมพัดเย็นมากนะครับ เนี่ยแล้วเสาไฟก็เนี่ยเมื่อกี้ชี้ให้ดูแล้วแล้วใช่ไหมจะมีกล้องวงจรปิดแบบนี้ให้ด้วยนะครับอ่าเป็นระบบรักษาความปลอดภัยของโครงการนะครับอ่ะอันนี้คือห้องนอนห้องที่สองห้องนอน master นะครับ จะอยู่ฝั่งนี้ เราเดินเดินขึ้นมาจากบันไดนะครับเลี้ยวไปห้องนอน master จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นลาน outdoor ที่แบบว่าอ่าเป็นเป็นพื้นที่ที่ใช้แบบว่าประกอบกิจกรรมของครอบครัวได้เนาะใช้เป็นห้องนั่งเล่นดูหนังฟังเพลงดูทีวีก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีลานโล่งๆตรงนี้ด้วยนะครับ สามารถใช้เป็นลานซักล้างชั้นสองก็ได้ เอาไม้ประดับไม้กระถางมาตั้งก็ได้ หรือจะใช้แบบใช้เป็นที่ปาร์ตี้สังสรรค์ช่วงเทศกาลก็ได้นะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วอย่างเงี้ยก็มานั่งปาร์ตี้กันตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์เนาะเพราะว่ามันมันมีพื้นที่ให้ให้ใช้เยอะนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะแล้วถัดมาจากโซนเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นห้องนอน master อยู่โซนนี้ห้องนอน master นะครับเนี่ยเราขึ้นบันไดมาเลี้ยวขวามาก็จะเข้ามาแบบนี้ สามารถวางเตียง king size ได้นะครับ เพราะว่ามีพื้นที่กว้างมากนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีพื้นที่เนี่ยเว้าไปอย่างนี้ปุ๊บเราสามารถใช้โซนนี้เป็นโซนแต่งตัวได้ เอาตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งวางอย่างนี้ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าห้องนอน master เขาจะมีห้องน้ำในตัวแบบนี้นะครับ เวลาเราอาบน้ำอะไรเสร็จออกมาก็มาแต่งตัวตรงนี้นะครับ จะเป็นห้องน้ำแยกนะไม่ยุ่งกับใครนะครับสำหรับห้องนอน master นะ จะมีห้องน้ำแยกแบบนี้ให้นะครับ ฟังก์ชันห้องน้ำก็เหมือนกันเลยกับห้องที่ให้ดูไปล่าสุดเมื่อกี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ โถสุขภัณฑ์นะครับ อ่างล้างหน้าล้างมือกระจกเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ พื้นก็มีเล่นระดับนิดนึงอย่างนี้นะครับ น้ำจะได้ไหลลงมาสู่ท่อระบายน้ำตรงนี้นะครับ จะได้ไม่ขังข้างบน จะได้ไม่เปียกแฉะเนาะ พื้นจะได้แห้งง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ ใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่หน้าโปรไฟล์ตอนนี้ได้เลยนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือโทรเข้ามาโดยตรงเลยก็ได้นะครับ นัดชมตัวบ้านได้ขอ location ได้นะ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้นะครับ เพราะว่าบ้านหลังต่อไปอาจจะเป็นบ้านของคุณนะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับสำหรับคลิปคลิปรีวิวนี้คลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ